ครับตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยัง เดี๋ยวยัง test ให้ไม่ได้นะ เดี๋ยวตัวนี้ผมต้องหาไฟเลี้ยงของมิกเซอร์ก่อนอ่านะครับอ่าทำไมใช่ไหมครับ ก็เพราะว่า อ่าให้ดูนี่ก่อน ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ส่ง อะแดปเตอร์มามามาผิดตัวหรือเปล่าเนาะ ไอตัวเนี้ยไฟของมันนะใช้ สิบแปด โวลต์ นะสิบแปด โวลต์ เอ ซี นะเป็น เอ ซี นะ สิบแปด โวลต์ เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ เป็นไฟ เอ ซี นะครับ สิบแปด โวลต์ เอ ซี นะครับ แต่อะแดปเตอร์ที่ที่ที่ส่งมาให้เนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็น สิบสอง โวลต์ มันเป็นไฟ ดี ซี ตัวเนี้ย หม้อแปลงตัวเนี้ยมันเป็นไฟ ดี ซี เวลาเราเสียบเครื่องนะไฟติดเหมือนกัน ไฟติดแบบแปลกๆอ่ะ peak ๆหน่อยมันใช้ไม่ได้นะอะแดปเตอร์ตัวนี้คือมันใช้ไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยผมผมผมวัดได้มันก็สเปคมัน สิบสอง นะเราเวลาเราวัดเราวัดได้ สิบแปด โวลต์เลย แต่มันเป็น ดี ซี บวก บวกในลบนอกเห็นไหมครับ อันนี้ แต่ mix อะ mix อะมันใช้ สิบแปด โวลต์ เอ ซี นะครับอะแดปเตอร์ที่ส่งมาให้เป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับอะแดปเตอร์มันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจส่งอะแดปเตอร์มาผิดหรือเปล่านะครับ หรือว่าใช้ ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ ก็ถ้าใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้มันมันใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ผมหาไฟ เอ ซี ที่จะมา test ตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวแจ้งให้อีกทีครับ รายละเอียดการซ่อมนะครับ ครับตัวนี้นะครับเอ่อ ALTO นะครับไอตัวที่สามนะ ตัวที่ว่าส่งหม้อแปลงมาผิดนะ ตัวนี้ทำไฟ ทำไฟมา test ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ใช้เนี่ยใช้เป็นไฟเท่านี้เนี่ยหม้อแปลงแบบนี้นะครับเนี่ยสิบแปดโวลต์ศูนย์สิบแปดเนี่ยเราใช้สิบแปด เส้นเดียวนะครับสิบแปดกับศูนย์นะครับ ฝั่งฝั่งซ้ายมือเป็นไฟเข้าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ฝั่งไฟไฟออกเป็น สิบแปดโวลต์ ศูนย์สิบแปดนะครับ เราเวลาเราใช้เราก็ใช้แค่ศูนย์กับสิบแปดนะครับ ใช้คู่เดียวนะครับ ไฟก็จะออกมาเป็นไฟสิบแปดโวลต์ เอ ซี นะครับเอามาใช้เสียบ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลย
วจะเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่น
ใช่ไหมครับ นะครับ เสียบแล้วก็ติดปกติเลย ตอนตอนแรกที่ถ้าเป็นหม้อแปลงที่ที่ให้มาเสียบปุ๊บไฟจะขึ้นแดงรวนไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ พอเช็คแล้วเจออาการเจออาการนี้เลย
ในหนังสือนะครับของคุณอีกเลยนะครับ
นะครับนะ
เพราะว่าถ้าเป็นคลื่นสามจริงเนี่ยนะครับ
สัญญาณเสียงอะ
นักลงทุนจะรอการ follow buy เมื่อไหร่
เสียงออกสองฝั่ง นะครับ เห็นไหมครับ แต่ไฟฝั่ง L เนี่ยไม่ขึ้นแต่เสียงออก
เมื่อเบรก หนึ่งพันห้าร้อย ครับ
นะครับ
แต่ปัญหาคือ
ฝั่งนี้ไฟขึ้นเสียงออกปกติ
ถ้าตรงนั้นเนี่ย มันสูงเกินไปมันแพงเกินไปครับ
นะครับ ฝั่ง L เสียงไม่ออกเอาเดี๋ยวแพนไว้ตรงกลาง
แต่ถ้าเราพอประมาณการหรือเราเห็นแนวรับที่มีนัยยะสำคัญเนี่ยผมคิดว่า
แพนไว้ตรงกลางแล้ว นะครับ ไม่ออกเห็นไหม
มันสามารถตั้งหลักให้เป็น
รู้สึก
คลื่นสองของการลงได้แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็น
หลอดเนี่ยรู้สึกดำๆคล้ำๆเหมือนช็อตนะครับ
คลื่นหนึ่งของสามใหญ่
ไม่แน่ใจว่าเสียจากการที่เราใช้หม้อแปลงผิด
นะครับแล้วก็ จะไล่ไปหนึ่งสอง
หรือเปล่าหรือว่า
สาม สี่ห้าเพื่อจบ
หรือว่ามีอาการช็อตอยู่แล้วนะครับ
คลื่นห้านะครับของ
อ่านะครับ
คลื่น
ตรงนี้
ใหญ่ๆที่
เรื่องเสียงก็เนี่ยนะครับ
ซึ่ง
มี
ในเบื้องต้น
หมุนหมุน volume แล้วมีคอกคักคอกคักก็น่าสกเรื่องสกปรกนะครับ
นะครับ นะครับเป้าหมายที่เล็กของคลื่นสาม
เรื่องสกปรก เช็คทุกช่องแล้วสัญญาณมา
สุดๆเลยไม่ต้อง extension นะครับ
สัญญาณเสียงค่อนข้าง ค่อนข้างปกตินะครับ ก็มีสกปรกบ้างนะครับ ตัวนี้ คาดว่า volume นี่ใช้งานได้ปกติดีหมด มีปัญหาแค่สกปรกแล้วก็เรื่องของสัญญาณไฟ วี ยู ตรงนี้ที่ไม่ขึ้นเลยนะครับน่าจะมีอะไรช็อตอยู่ นะครับ ก็ เป็นเช็คล้างซ่อมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมแจ้งไปในไลน์นะครับ ผมค่าใช้จ่ายนะครับ
ที่ระดับ
แล้วก็เดี๋ยวเรื่อง หม้อแปลงไฟเอาไง ผมว่ามัน เราซื้อมิกมาเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ อาจารย์น่าจะส่งตัวหม้อแปลงมาผิดหรือใช้ผิดอยู่นะครับ ลองหาดู หม้อแปลงต้องเป็น หม้อแปลงเอ่อสิบแปดโวลต์ เอ ซี นะครับสิบแปดโวลต์ เอ ซี สิบแปดโวลต์สิบเก้าโวลต์ เอ ซี ประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนที่ข้างหลังที่เขาเขียนไว้เลยเนี่ยนะครับ หม้อแปลงเนี่ยนะครับ ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบไฟออกสิบแปดโวลต์ เอ ซี นะครับ ลองหาหม้อแปลงดูก่อนครับ ถ้าหาไม่ได้ จะให้หาให้ หาซื้อให้ก็ค่อยแจ้งอีกทีนะครับ ลองหาดูก่อนครับหม้อแปลงของมันมีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมส่งค่าใช้จ่ายไปให้ในไลน์ครับ